สวัสดีค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้บรรยากาศหลังอีหลาอุ๋งอิ๋ง check sound นะคะ คนหลายหลายพี่น้อง เพิ่นพักเสียงให้ทางกองอำนวยการนะคะ เพิ่นมีการจับอ่าจับฉลากนะคะ ก็คือสอยดาวสอยดาวพี่น้อง เพิ่นเลยพักเสียงประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะทำการเปิดทำการแสดงนะคะอีหลาอุ๋งอิ๋งเพิ่ง check sound ผ่านไปเบิ่งหันค่ะ คนหลายหลายพี่น้องเรา จะว่าแคบก็แคบเพราะว่ามันมีต้นไม้ค่ะพี่น้อง
เอามาเอาเอาเอามาพี่น้องนะครับรางวัลใหญ่รอพี่น้องอยู่นะครับยี่สิบบาทครับ
นั่งอยู่ในป่าไม้พุ่นค่ะพี่น้องเอ้ยอุ้ยฮ้อนหลาย เอาหลายพี่น้องค่ะย่านย่านเดียวย่านฝนตก
จะไม่มีที่ยืน กลับเมื่อพี่น้องมาเอาไป เอาไปพี่น้องโอ้ยครับรางวัลใหญ่ออกอีกแล้วครับท่านรางวัลใหญ่ออกไปอีกแล้วโอ้โห
ออกอีกแล้ว
เดี๋ยวพายางไปเบิ่ง
เอาอีกแล้วรางวัลใหญ่นะครับ
กองอำนวยการ
เป็นเป็นหยังครับเป็นหยัง
สอยดาวเพิ่นนะคะ
เป็นกระด้งฝัดข้าวนะครับ รางวัลใหญ่ใหญ่ซำกระด้งว่าสั่น โอ้ยนะครับ ดีใจน้ำเงินเนาะรุ่นรางวัลใหญ่ครับได้อีหลีสมใจครับสมใจ
เสาไฟฟ้าต้น
ซ้ำกระด้งสั่นเนาะ
รางวัลใหญ่ออกอีกแล้วครับพี่น้องโอ้โห พี่น้องกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าเสี่ยงโชคกระเป๋าเงินสดกระเป๋าเงินสดครับพี่น้องนะครับดูตอนนี้รางวัลใหญ่มาแล้วครับพี่น้องนะครับผู้ที่ผ่านไปผ่านมานะครับบ่ต้องเสียดายครับ
มามาสักพักหนึ่งแล้วค่ะฮ้อนหลายฮ้อนหลาย เอาเนาะค่ะเนาะจ้าสู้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 
ไม่ต้องเสียดาย
ยี่สิบบาทช่วงนี้นะครับยี่สิบบาท
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องเสียดาย
โอ้ยเอาหลาย
แจกแถมครับบ่เอายี่สิบบาทพี่น้องเอาเศร้าบาทเศร้า
เอาเก้าบาท
บาทเอารถไถพี่น้องรถไถห้าใบร้อยหนึ่งไปเลยบ่ต้องพอนห้าใบบ่ต้องพอนโอ้โห
เก้าบาทเก้าบาท ห้า
พี่น้องโอ้โหรางวัลใหญ่ออกอีกแล้วครับท่านรางวัลใหญ่โอ้โห
ครับ ห้าใบร้อยบ่ต้องทอนพี่น้องเฮานะครับมาลุ้นกันนะครับ
จับรางวัลกันค่ะพี่น้องเพิ่นลุ้นม่วนขนาดเลยเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
พัดลมพัดลมไปแล้วพี่น้องพัดลมไปแล้ว
พัดลม
ยี่สิบบาทตู้เย็นไปแล้วพี่น้องตู้เย็นไปแล้วโอ้โห
ไปแล้วบอกไปแล้วบอก
ไปแล้วไปแล้วมาเอาพี่น้องมาเอาตัวนี้พี่น้องกำลังลังไหลกันเข้ามา
ปานงานกาชาดพี่น้องเอ้ย
จักรยานเหลืออยู่
มา
ลุ้น
จักรยานเหลืออยู่
ลุ้นโชคปานงานกาชาดค่ะ
นะครับมีความสุขไปด้วยกันนะครับต่อยอดของบุญไปด้วยกันนะครับรางวัลใหญ่รอพี่น้องเลยโอ้โห
จักรยานเหลืออยู่ โอ้ โอ้สาวเยอะของอะไรมานี่ ครับขอให้
มา
คุณมีความสุขความเจริญนะครับมาเยี่ยมชมกองเซ็เฮานะครับ
เอาอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยครับพี่น้องนะครับความ
สาวยืนมาแล้วนะครับเออนะครับช่วงนี้เคยเห็นสาวสวยสาวยืน
นะครับช่วงนี้พี่น้อง มาต่อยอดกองบุญนะครับรางวัลใหญ่โอ้รางวัลใหญ่ออกอีก
มาเมืองเด้อครับเด้ออยู่หน้ากองเซ็เฮาครับผม
โอ้
แล้วครับพี่น้อง
ได้รถได้รถ
เอ้ยนะครับมาลุ้นรางวัลใหญ่
ได้รถได้รถ
ยี่สิบบาท
เออ
พี่น้อง
ได้รถ
ไม่ได้กระตายหน่อยตั้ง
คนละสิบบาทได้พัดลม
นะครับ
ได้รถได้รถ
ได้พัดลม
ได้รถพ่อเอ้ยนะครับ
พี่น้องนะครับโอ้โหพี่น้องท่านไปผ่านมานะครับมาเลยครับมาเลยครับ
สาวน้ำเย็นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ยูทูบเบอร์มาเต็มระยะนะครับ
มาต่อยอดกองบุญกันนะครับเห็นเขาคน
เริ่มเด็กของเรานะครับผม
เอารางวัลใหญ่กับพื้นเมืองพี่น้องนะครับ
อ่า
รางวัลใหญ่กำลังรอท่านอยู่นะ
นะครับจากซ่อน
รางวัลใหญ่ออก
ผู้สาวผู้สาวของเราตั้งแต่บ้านสุรพล
มีความสุข โอ้โหนะครับยี่สิบบาทครับรางวัลใหญ่ออก
มา โอ้โหเลยว่าจะตำบลได้นะครับแต่ว่า
โอ้รางวัลใหญ่ออกอีกแล้วพี่น้องโอ้
เรียกว่า
ยมาสอง
อายะครับอายะพี่น้อง
คนจังได้จังหลายสวัสดีโทษโทษโทษอำเภอมาเฉียบโอ้
ฝากไว้อำเภอครับ เปิดอำเภอเลยนะครับ
นะครับรางวัลใหญ่ถามพี่น้องอยู่มาเบิ่งเอาพี่น้องมาเบิ่งเอาโอ้
นะครับ มาเพิ่งไม่เห็น
คน
เพิ่งเห็น
ก้อนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
คนมาหลายเต็มอำเภอเพื่อมาเบิ่ง
พี่น้องโอ้โห รางวัลใหญ่รอพี่น้องอยู่ตอนนี้พี่น้องกำลังเข้าไปนะครับยี่สิบบาทครับพี่น้องนะครับ
บ้านแพง
พี่น้องเอ้ยเพิ่นเว้าสวนกันแหม
รางวัลใหญ่ถามพี่น้องอยู่เลยนะครับตอนนี้
ภาคอีกเป็นภาคเรือ
เว้า
เอา
เอา
สวนกันแหม
ปาตีโซ่เนี่ยที่หลายเนี่ยพี่น้องบ้า
ว่าไป
นะครับเราไปต่อว่า
ไปแล้วมาเป็นอำเภอนะครับ
ทำบุญเนี่ยทำบุญประจำปีมาเลยนะครับ
สิบห้าสิบหกตำบลในภาค
ว่าเพื่อนเด็กเข้ามานะครับพี่น้องนะครับหลายคนมามีความสุขไปด้วยกันนะครับรางวัลใหญ่ออกอีกแล้วครับโอ้โหรางวัลใหญ่ครับพี่น้องมาเลยรางวัลใหญ่ออกอีกแล้วครับท่านไปเดินครับ
นะครับเออ ปัจจัยแห้งนะครับ สิบห้าสิบหกอำเภอ เลยทุ่มเทคนเดียวอุ๋งอิงนะครับ
เอาลุ้นลุ้นลุ้น
รางวัลใหญ่พี่น้องนะครับ
ผู้ใดอยากได้รางวัลใหญ่ภาษาหูเองหูเองหูเองไม่เอา
ลุ้นค่ะ
รางวัลใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นจักรยานไม่ว่าจะเป็นพัดลมไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นนะครับพี่น้องนะครับไปเดินนะครับไปต่อยอดกองทุนของเรา
นะครับเด้อนะครับเออ ออกมาออกมา
รางวัลใหญ่
ออกมา
รางวัลใหญ่ออกอีกแล้วครับโอ้โห
ว้าวลุ้นลุ้นโชค
ครับ นะครับไปหัวครับหัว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 นะครับไปไป
เดี๋ยวจะไปจับจับรางวัลน้ำเพลินพี่น้องคะ
เลยครับพี่น้อง นะครับ
เดี๋ยวจะไปจับรางวัลน้ำเพลิน
เอาพัดลม
ซื้อบัตรบัตรละจักบาทบุนี่บัตรละจักบาทคะ
ยี่สิบบาทครับ ยี่สิบบาทโอ้โห
แค่สาม
ครับ
บัตรละยี่สิบ
บาท
มีความสุขด้วยกันครับห้าร้อยครับบัตรครับรางวัลใหญ่
อ๋อ ป้าไปรุ่นน้ำกันพ่อ ไป
น้ำ
รอพี่น้องอยู่โอ้โห
ไปรุ่นไปรุ่นน้ำกันไปไปรุ่นน้ำกันไป
นะครับพี่น้องลั่งไหลกันเข้าไปครับ
หวดอีกแล้วนะครับหวด
ไปค่ะไป เนี่ยค่ะเดี๋ยวไปรุ่นน้ำกันนะคะ
ไปนอนเนาะ
ว่าจะได้ยัง
โอ้ยหายใจไม่ถูกท่า
อ่า
เออผู้ใดได้ได้รางวัลหวด
นนะครับรางวัลใหญ่รอพี่น้องอยู่
เดี๋ยวไป
นะครับ
นะครับเอาไปครับ
รุ่นน้ำกันพี่น้อง
ไผได้รางวัลหวดมาเอาเด้อนะครับเออนะครับบ่เอาหมูเอาแทนเด้อสิบอกให้นะครับเนาะ
เดี๋ยวไปรุ่นน้ำกันเดี๋ยวไปรุ่นน้ำกัน โอ้ยคือฮ้อนแท้
ออกอีกแล้วครับหวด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 นะครับผมนะครับ
ร้อนมากพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะได้ยัง
หม้อหุงข้าวมือถือครับหม้อหุงข้าวมือถือ
เดี๋ยวเรามาลุ้นนะคะพี่น้องทำบุญทำบุญ
เอา
รางวัล
ค่ะ
ว่าแล้วว่า
พี่น้อง อีกแล้ว
เหลือแต่พัดลมเหลืออายะนะครับเอา
เยี่ยม การกุศล
สาวเยื่อนครับสิมาลุ่นได้หรอเออ
รถรถรถจักรยานมา
เมื่อกล้องก็ไม่ใส่นอนเมื่อกล้องเพิ่น
รถดี
นี่แล้วนี่
นะครับ
โอ้ย
แหละค่ะ
นะครับรถดี
เมื่อกล้องก็อยู่แถวนี้ละไปจีบสาวได้ดอกเมื่อกล้องเขานอนนะครับอ่า
ดีใจครับ ตอนนี้พี่น้องเข้าไปครับยี่สิบบาทครับ
หารุ่นเด้อพี่น้องสิได้ยัง
ตอนนี้ทางสาวน้ำเยืนฝั่งโน้นนะครับไปฝั่งโน้น
เป็นพรว่าพรว่ามีคนปีชั่วโมงนะครับเบิดแน่นอนพี่น้องนะครับเกลี้ยงตับเลยครับ
อ่านะครับ เห็นบรรยากาศแบบนี้อุ่นใจนะครับ
รางวัลใหญ่รอพี่น้องอยู่ยี่สิบบาทครับพี่น้องนะครับหลายคนหลายคนลังไหลกันเข้าไปครับ
นะครับ ก็ ลังไหลกันเข้ามานะครับ
มีหนึ่งที่ความสุขครับเบิ้งมาลำนะครับมาเบิ้งมาเบิ้งเบิ้งสาวหน่อยแล้วมาเบิ้งสาวใหญ่พี่น้อง
มาลูกจูงมือหลานสองเท้าก็เข้ามานะครับ เปียกคอยกันเข้ามา
ครับป้าดที่โซ่โอ้โหผมโง่แบบแตงนะครับ
อ๋อ
มอง
ร้าน
เขาจับ
หันสาวน้อย
สาวหน่อย
ก่อน
มองสาวใหญ่มาเต้
พี่น้อง นะครับพี่น้อง
บอกเป็นตะเขียดเนาะ
ยี่สิบบาทครับตอนนี้นะครับเห็น
เดี๋ยวไปรุ่นน้ำกันพี่น้อง
มองนี่กับสาว
พี่เห็นสาว
เขาจะได้ยัง
น้อยคือกันนะครับ
ต้องแย่งกันพี่น้องมีความสุขนะครับ
เขาจะได้ยัง
แฟนครับแฟนเอฟ
ต่อยอดกองบุญนะครับจากยี่สิบ
ซีสาวน้อยเบิร์ดสุขุสุขคนนะครับเนาะเออ
ออกไปอีกนะครับออกอีกแล้วรางวัลใหญ่ออกอีกแล้วพี่น้องออกอีกแล้ว
ออกอีกแล้วผู้ถังกระมังไม่ขาดปีดนะครับเอ้ยคุณแม่เอาได้ยังนอ
เอาขอให้โชคดี ขอให้โชคดีสวัสดีค่ะ
ได้รางวัลใหญ่ก็บอกกับแจ้งได้เด้อที่ได้ประกาศให้นะครับเอาได้หมอนไปนะครับได้พี่หมอนไปแล้วหนึ่ง
มาลุ้นน้ำกันพี่น้อง มาลุ้นน้ำกันสิได้ยังมาลุ้นน้ำกัน
อ่ะตอนนี้นะครับพี่น้องหาเบื้องได้นำนะครับไปต่อยอดกองบุญพวกเขานะครับรางวัลใหญ่
ใบ อ่านะครับเอาคุณพ่อประกาศ
มันหมานเด้อค่ะ
รอพี่น้อง
แล้ว
เด้อมันหมานเด้อพี่
อยู่นะครับ
เอา
ยับเข้าไป
น้องเด้อ
ไปครับ
รางวัลใหญ่ออกอีกแล้วครับโอ้
ฝากเพื่อนครับ
โอ้ยฮ้อนเนาะ
ในอำเภอนะครับ
นะครับรางวัลใหญ่ออกอีกแล้ว
นี่ใครตอนหลังมันมีพัดลม
โอ้
อ๋อมันมีพัดลมเย็น
ออกอีกแล้วเบื้องเอาพี่น้องเบื้องเอาเบื้องเอานะครับอ่ะขนมหนึ่งกระสอบครับโอ้โห
เอาได้ยังได้ยังได้ยัง
ในพัดลมเนี่ยแม่เนาะฮ้อนๆแบ
หนึ่งสอง
มีความสุขไปด้วยกันนะครับตอนนี้พี่น้องกำลังหลั่งไหลเข้าไปเอารางวัลของเรานะครับ
ฮอนๆแบบนี้ได้พัดลมเนี่ยแม่เนาะ
ได้ยังได้ยังได้ยัง
ไปพัดลมแต่ว่าตู้เย็นนะครับช่วงนี้กำลังถ่ายทอดสดอยู่พี่น้อง
จ้า
พัดลมออกอีกแล้วพัดลมออกอีก
ค่ะ
นะครับ
เอาสองนะคะ
แล้วนะครับ
ตู้เย็น
ตรงนี้สองเดี๋ยวไปเอานั่นอีกสาม
ตู้เย็นตู้เย็นจะไปเปิดตู้ของเขาเลยนะครับช่วงนี้นะครับพี่น้องเริ่ม
ได้แป้งได้พัดลมเอ้ยได้รอ
รอท่านอยู่เขาไปเอา
จ้า
พัดลมออกอีกแล้วได้
พี่น้องเขาไปเอาพี่น้องโอ้โห
สอง
ผู้ใด
นะครับมี
ผู้เจ้า
เอา
ความสุขครับพี่น้องโอ้โหนะครับ
ป้า ผู้สาวบ้านไหนเนาะ
นะครับห้าพันยี่สิบบาทเขามาต่อยอดกองทุนกันยี่สิบบาทด้วยกันครับพี่น้องนะครับตอนนี้รางวัล
เอา เอาให้พี่แล้วนะคะสองแล้วเอานี้อีกสาม
คนสุรินทร์ได้พัดลมคนสุรินทร์ได้พัดลม
ใหญ่
หนึ่ง
มันบ่มีบ่มีหยังเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยน
เอาได้เลยครับได้เลยผมต้องบอกป้าแป้งมาสั่นเอ้า
สาม
ครับ
อ้าวครบห้าแล้วนะคะครบห้าแล้วนะคะ
ป้าแป้งมาเป็นผู้สาวนะครับเออนะครับผู้สาวสุรินทร์ได้พัดลมนะครับป้าแสดงความยินดีนะเพื่อนเนาะ
แกะเลยว่าสันพี่น้อง
สาวสุรินทร์ได้พัด
<laughs>
อ่าคุกถังไปคานปิดแถมด้วยพัดลมอีกหนึ่ง
ได้ใบที่เจ็ด
รางวัลใหญ่รอพี่
เครื่อง
ได้ใบที่เจ็ดรถ
น้องอยู่นะครับ
นะครับ
ดีได้รถพี่น้อง
อ่าตอนนี้นะครับพี่น้อง
เอา
ได้รถ
รับรางวัลไปสู่สลากตรงนู้นเลยครับ
ได้รถค่ะได้รถ
รางวัลใหญ่ออกอีกแล้วนะครับเฮ้พี่น้อง
ได้แตรถบ้างเหรอ
หาหาเลขหาพัดลมอยู่
โฟมเช็ดเท้า
โอ้ได้พรมเช็ดเท้าหนึ่ง
เด้อนะครับ
เอาเอา
ผืน
เออ
ผู้ใดได้ยับเป็นเอาพี่น้องครับตอนนี้
อ่า
พัดลมหนึ่งเครื่องกำลังจะออกไปสู่สาววา
เราไปหาพี่น้องอยู่นะครับ เขามาได้ครับ
โอ้เป็นซิมซี่นะคะพี่น้อง
ลินเออสาวสุรินทร์เสน่ห์นะครับเนาะ
เป็นเซียมซี
เซียมซีการ
แต่ว่ารุ่นน้ำ
ได้
กุศล
สาววาลินเพิ่นนะครับสาวน้ำเยินนะครับเพิ่นสิได้หยังโนนะครับเออไปฝากไปต้อน
รถหนึ่งคันมาสั่น ได้รถค่ะได้รถ
รถดีอีกหนึ่งคัน
มือกล่องเพิ่นเพิ่นมานะครับอยากผู้อยากเห็นต้องหัน
ยานโมเฮ็ดกับเขาวะได้แตรถเนี่ย
แต่ว่าพี่น้องเฮาก็มาหลายเหลือเกินนะครับอุ้ยหลังไหลกันเข้ามา
ได้รถ
ชูรสชูรส
อบอุ่นนะครับอุ่นหนาฝาข้างนะครับนี่
เอาไปขาซ้ายครับทั่วสารทิศนะครับ
นี่ประเทศไทยพ่อแม่
โอ้ยได้
ดอกกองบุญ
พี่น้องกลุ่มวัด
แตรถพี่น้องเอ้ย
ของเราเด้อมาต่อยอดกองบุญ
เมืองเดช ดีอกดีใจครับปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งเลย
ร้านดอกสะแบงครับ
ได้รถสามคันแล้วได้รถสามคัน
นะครับ
ไฟแช็ก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แลกของที่นอนค่ะ
พี่น้องคะได้รถสามคัน
เต็มพยะนะครับ
ได้รถสามคัน
โอ้โห
พี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
ได้รถสามคันค่ะ
เอากระดาษจำนวนหนึ่งร้อยบาท
หนาแน่นเข้าไปครับอีบอกกี้เลยเลยอย่าง
สองร้อยบาทครับ
พัดลมไป
ได้รถตั้งสามคัน
คิดต่อไปพัดลมไปเลยครับยี่สิบบาทพัดลม
โดยสาว
ไฟแช็กหนึ่ง
ตู้เย็นเอาไปเลยครับพี่น้องครับรางวัลใหญ่รอพี่น้องอยู่โอ้โหพี่น้อง
นะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับผู้โชคดีนะครับเอามาเอามาเอามาเอานะครับพัดลมยังเหลืออันยะอยู่นะครับเออนะครับ
ไฟแช็กหนึ่งห่อมาตานสวัสดีค่ะ ได้รถตั้งสามคันเลยค่ะพี่น้อง
ยังเหลือ พัดลมอยู่นะครับเอาไว้พัดในบรรยากาศร้อนๆนะครับ
ได้ไฟแช็กหนึ่งห่อเบนว่าแบบไหน
บรรยากาศ
สาว
เนาะ
ร้อนๆมาเอาพัดลมไปนะครับเออนะครับ
น้ำยืนเห็นตัวจริงแล้วบัดนี้
อันผู้ใดได้เขาห่มไปกับอีตนเพิ่นยดอกนะครับอืมแต่ว่าขันได้พัดลม
ได้รถตั้งสามคันคุณพี่น้องเอ้ย
เอาพี่
ดี
เคย
น้องมาห
นะ
เคยอะไรที่ดีนับอยู่แล้วค่ะแปลอยู่เมือง
อดมาถึงแล้วนะครับเข้าห้องน้ำห้องในแล้วนะครับที่ยังบอกบอกมาถือเดิน
บอกค่ะเอ้ย
จ้า
ตรงเข้ามานะครับ
อ๋อจ้าจ้าจ้า
ยังร้านดอกสะแบงของเรานะครับเบ่งบานนะครับความสุขมอบไปครับพี่
ปา นะครับ
ค่ะเอ้ย
น้องนะครับ รางวัลใหญ่ออกอีกแล้วครับพี่น้อง
รางวัลออกอีกแล้วแปลฟ้าออกแล้วนะครับ
โอ้ยจับจังไดคือได้รางวัลใหญ่
ฟ้าออกแล้วนะครับ
โอ้โห นะครับไม่ว่าจะเป็นจักรยานพี่น้องไม่ว่าจะเป็นพัดลมไม่ว่าจะเป็นเขาออกอีกแล้วครับโอ้โหพี่น้องเครื่องสูบน้ำมืถือเสือดำมาถือการเอาไปสาปานะครับ
พี่น้องจับจังไดคือได้รางวัลใหญ่
นะครับ
ทำอาหารบริสิเป็นอ่ะหม้อหุงข้าวนะครับตอนนี้นะครับพี่น้องกำลังไหลกันเข้าไปรางวัลใหญ่ออกอีกแล้ว
บอกว่าเขาเออ อีกแล้ว
โอ้โห พี่น้องเข้าไปเอาเข้าไปเอาพี่น้องนะครับยี่สิบบาท
ถังกระมังถัง ออกอีกแล้ว
ให้พี่น้องลดราคาให้หมอลำ
นะครับ
หมานตลอดหมานตลอด
สี่เลนเราลดไทยลดไทยเศร้าบาทพี่น้องเศร้าไปเศร้าไปร้อยหนึ่งพี่น้องไปเอาเลยนะครับยี่สิบบาทนะครับตอนนี้นะครับลดไทยพี่น้องแล้วรางวัลใหญ่รอพี่น้องอยู่ออกอีกแล้วครับท่านโอ้โห
รถไทยรถไทยเศร้าบาทรถไทยเศร้าบาทนะครับ ยี่สิบบาท โอ้ยออกอีกแล้วนะครับป้า
ออกอีกแล้วออกอีกแล้วรางวัลใหญ่นะครับไปเอา
นะครับ ยืนยันยืนยันออกแล้วออก
เอาพัดลมนะครับยี่สิบบาทครับ
ออกยืนยันยืนยันเลยบาทครับ
พัดลมยี่สิบบาทพี่น้องนะครับเข้าไป
นะครับเอา
ยังคะ
เอาครับช่วงนี้
แล้วครับ
ยังคะ
เข้าไปเอาเลยพี่น้องเข้าไปเอาเข้าไป
เอามา
เอารถดี
ต่อยเด้อไป
ผู้นั้น
นั่นละ
คุณ
เขาผู้นี้ออกนะครับ
เอื้อยมาโลด
รางวัลใหญ่
โอ้โห
เอารถดีนั่นละเอารถดีนั่นละมาโลด
ออกอีกแล้วครับท่านโอ้โห
แล้วนะครับ
รางวัลใหญ่ออกอีกแล้วครับ
ผู้ใดผู้ใดได้สั่งอย่าลืม
แตงบางเดียวบางเอื้อโอ้โห
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอื้อยขอบคุณค่ะ
ผู้ใดได้ชมอย่าลืมขอสากคุณนะ
เอาละพี่น้องเอ้ย
ยังมาหลายแต่วันนี้นะครับ
ได้รถสามคันแหม่พี่น้อง
รางวัลใหญ่ออกอีกแล้วครับพี่น้องนะครับรางวัลใหญ่รอ
มาจากบ้านไหนเนาะ
นี่
อยู่
นะครับ
ค่ะ
เพื่อเรื่องเอา
ได้
จาก
พี่น้อง
รถสามคันนะคะ
หนาหลายตานะครับ
ตอนนี้ยี่สิบบาทนะครับยี่สิบบาทครับพี่น้องนะครับ
เอาละ ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับยี่สิบบาทเท่านั้น
ลดราคาให้เก้าบาทก็เอาครับพี่น้องนะครับลดราคาให้เก้าบาท
ไป ไปก่อนเด้อได้
ได้แล้วบ่
ได้
พี่น้องครับ
ได้สมใจแล้วเป็นบ่ได้สมใจแล้วเป็นบ่
รถสามคัน ได้รถสามคัน
พี่น้องมาเที่ยวนะครับได้ยัง
ได้รถแล้วได้สมใจแล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้นะครับรางวัลใหญ่ออกอีกแล้วครับท่านโอ้โห
ขอบคุณสาวน้ำยืนนะครับขอบคุณท่านที่มาอุดหนุน
ได้รถสามคันพี่น้องเอา
นะครับพี่น้องเขาเอา
ชม
พัดลม
บุญนะ
บริการ
ครับพัดลมยี่สิบบาทครับพี่น้องของเรานะครับ
คะทำบุญช่วยกัน เซียมซีเนาะ
บาทสิบโตเบิดแน่นอนพี่น้อง
ขอบคุณค่ะเอาสำนีกันเด้อพี่น้องเด้
ว่าเป็นตัวใหญ่
ครับพี่น้องเห็นเป็นเดียวตัวจริง
อสวัสดีค่ะ
จริง
คุณเจ้าครับ